ก็ ทางโรงเรียนวัดผาสุการามของเรานะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับขึ้นนะเพื่อ เป็นการฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนของเรานะครับ คราวนี้วันนี้นะครับเราจะว่าด้วยเรื่องของ การได้กลิ่นนะครับผมการได้กลิ่น คราวนี้ว่าด้วยเรื่องของการได้กลิ่นนะครับ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็คืออยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้ออกแบบการทดลองนะเดี๋ยวคุณครูจะ ขอตัวแทนนักเรียนก่อนแล้วกัน ขอหนึ่งคนนะครับ เอาเป็นคนมาเติมน้ำให้ก่อน ขอเป็น เอาจินจุธามา มาเติมน้ำให้คุณครูนะครับ เทใส่แก้วให้ได้ระดับนี้นะครับไป เทลงไปเลยครับอันนี้คือผู้ช่วยของผมนะครับ ค่อยๆเทนะครับค่อยๆเทอันนี้คือแก้วใบที่หนึ่งเทลงไปอีกครับให้ถึงครึ่งแก้วตรงนี้ เทให้ครบทุกแก้วนะ พอครับเททุกแก้วเลยจินจุธา อันนี้คือ เป็นการออกแบบการทดลองนะครับ ออกแบบการทดลอง เกินเล็กน้อยเดี๋ยวครูตวงให้ใหม่ ตวงช่วยกันครับกิจกรรมนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ เด็กคนอื่นนั่งที่เลยครับเด็กคนอื่นนั่งที่เลยครับ อย่าลืมว่าเรากำลังออกอากาศให้เพื่อนๆที่โรงเรียนไกลกังวลได้ดูถ่ายทอดสดนะครับผม พวกเราก็ต้องเรียบร้อยกันหน่อยนะครับต่อไปคนต่อไปที่ครูจะให้มาช่วยขอเป็นนักเรียนชายบ้าง ขอเป็น คนที่รู้ความหน่อยประพัฒน์เดชเชิญครับ ประพัฒน์เดชนะครับ อุปกรณ์นี้นะครับเราเรียกว่า dropper นะครับแต่ถ้าเรียกภาษาไทยเรียกว่าที่หยดนะครับ ที่หยดนะครับ วิธีใช้คือเราอยากหยดสารอะไรลงไปนะครับเราให้มาบีบตรงที่หยดแล้วมันจะดูดขึ้นมานะครับแล้วเราก็มาหยดใส่แก้วนะครับ แต่ว่าแก้วใบที่หนึ่งหยด1หยด แก้วใบที่2หยด2หยดแก้วใบที่3หยด4หยด แก้วใบที่4หยด8หยด แก้วใบที่5หยด16หยดและแก้วใบสุดท้ายใบที่6หยด32หยด นะครับ เดี๋ยวให้ประภัสเดชช่วย แก้วที่1ถึงแก้วที่3นะครับเดี๋ยวครูจะ บีบที่หยดให้ ประภัสเดชมีหน้าที่กดลงไปนะครับ เอา1หยดนะใบแรก1หยดครับ บีบครั้งเดียว ลงไหมครับ ลงแล้วครับลงแล้วมา เดี๋ยวบีบต่อบีบต่อ มาแล้วครับ อันนี้2หยดพอแล้วพอแล้ว อันนี้4หยดครับ
เฮ้ย
กด1กด2กด3กด4
แป๊บมันออกยากมากค่ะ สอง สาม แป๊บ
โอเคครับ ต่อไปโอเคเชิญครับเดี๋ยวคนต่อไปที่จะมาหยดช่วย นั่งที่เดี๋ยวคุณครูเลือกเองคุณครูเลือกเอง ครูดูแล้วคนที่น่าจะพร้อมคือเด็กชายพอดมาครับ ตัวนี้ให้นักเรียนหยด8หยดครับ กดนะไม่ต้องกดค้างนะกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดปึ๊บปล่อย2 3 4 5 6 7 8โอเคครับ คนต่อไปคนต่อไป ขอผู้หญิงบ้าง ตวงพรมาครับ เอา16หยดครับตัวนี้16หยดนะ เริ่มครับ1 2 3ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16โอเค ต่อไป คนต่อไปครับ ขอเป็น จันในมา ตัวนี้32หยดนะครับ เอาอีกเอาอีก กดบีบครับแล้วมันจะดูดขึ้นมาบีบค้างไว้ครับบีบค้างไว้ โอเค32หยดแล้ว ผู้ช่วยคนสุดท้ายที่จะให้ช่วยครับ ขอเป็นมงกฎรัตน์ มงกฎรัตน์มาทำหน้าที่คนสารให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับคนครับ ปิดไว้ปิดไว้ คนไว้คนไว้ หยิบปิดไว้หยิบปิดฝา ปิดฝาค่ะปิดฝา ปิดฝา ครับก็กลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการนะครับ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนวัดผาสุการามของเราครับตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์การทดลองอะไรพร้อมแล้วต่อไป จะให้กลุ่มที่เขา ทำออกแบบกิจกรรมการทดลองเรียบร้อยแล้วมาก่อนนะครับเริ่มจากกลุ่มนี้ก่อนเลยครับเชิญครับ เอาเป็นคนแรกก่อนเลยครับชยาภา หนูเปิดฝาแล้วดมดมเสร็จปิดไว้นะครับ โอเคครับแล้วมาดมอันที่สองต่อเลย ใบไหนที่กลิ่นหอมที่สุด อันที่ห้าใช่ไหมไม่ใช่อันที่หกนะ มันมีหกอันดมไปเรื่อยๆใบไหนที่หนูเริ่มได้กลิ่นหนูบอกครูด้วย อันไหนที่หนูเริ่มได้กลิ่นนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ประสาทสัมผัสของร่างกายเราครับว่าจมูกเราดีหรือเปล่าเราเริ่มได้กลิ่นตั้งแต่ หอมนิดเดียวเลยไหมหรือว่าหอมเยอะๆนะครับ แล้วก็ไปบอกเพื่อนนะครับ ต่อไปใบข้างหลังให้หนูเขียนใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามใบที่สี่ใบห้าใบหกให้เขียนว่าหอมไม่หอมหอมไม่หอมอย่างนี้ครับ ให้หนูเขียนตั้งแต่ใบที่หนึ่งลงมาถึงใบที่หกเลยครับ ใช่ครับใบที่หนึ่งถึงใบที่หกหอมไม่หอมหอมไม่หอม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นของการทำการทดลองนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเด็กจะสรุปความได้ยังไง หนูเริ่มได้กลิ่นแล้วดมใบที่เท่าไหร่เริ่มได้กลิ่นจากไม่มีกลิ่น
ใบที่สี่
ใบที่สี่เริ่มได้กลิ่นแล้วใช่ไหมครับแล้วคำถามสุดท้ายครับแล้วใบไหนที่หนูได้กลิ่นแรงมากที่สุดเลยครับ
ใบที่ห้าค่ะ
ใบที่ห้าใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ